คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงอยู่ดีมีความสุขค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นแพทย์หญิงค่ะซึ่งท่านมีความสนใจในเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะและท่านก็เป็นนักแปลหนังสือสุขภาพหลายเล่มทีเดียวนะคะอย่างในหนังสือเล่มที่อุ๋ยถือนี่นะคะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องราวการดูแลสุขภาพง่ายๆวันนี้เราจะมาจับเข่าคุยกับท่านกันนะคะถึงเรื่องราวการดูแลสุขภาพนะคะที่คุณผู้ชมฟังแล้วนะคะก็อาจจะไปใช้ในการดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ครอบครัวหรือคนที่คุณรักกันค่ะ ค่ะและแขกรับเชิญในวันนี้ของเรานะคะขอต้อนรับแพทย์หญิงภัทรวรรณ ธาดาดลทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอนะคะนอกจากจะเป็นศัลยแพทย์ที่มีฝีมือนะคะยังมีความสนใจเกี่ยวกับทางแพทย์ทางเลือกด้วยแล้วการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจึงทำให้คุณหมอสนใจในเรื่องของเราของการดูแลสุขภาพแล้วก็เขียนหนังสือหรือเป็นนักแปลหนังสือสุขภาพหลายเล่มเลยทีเดียว
ก็จริงๆก็เป็นนักแปลในหนังสือในแนวสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังเรื่องแม่และเด็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันง่ายๆนะคะอย่างคุณหมอเขียนในเรื่องนี้นะคะเขาเรียกว่าคู่มือดูแลสุขภาพการเพิ่มพลังชีวิตเนี่ยการเพิ่มพลังชีวิตเนี่ยอยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงนะคะเพิ่มพลังชีวิตยังไงให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีคะ
ค่ะ การเพิ่มพลังชีวิตที่ขอกลับมาอยู่ที่ว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมันคืออะไรก่อนนะคะ
ค่ะ
สุขภาพเนี่ยถ้าใช้คำสมัยปัจจุบันก็ต้องมาแบบองค์รวม คือไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆก็เป็นเรื่องของกาย ของใจของสิ่งแวดล้อมื
อ ม
นะคะ ถ้ามีเวลาลงนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค เรื่องกายเนี่ยเราพอเข้าใจอยู่ คือการดูแลร่างกายอย่างไร การใช้ร่างกายอย่างไร การกินอาหาร การออกกำลัง การพักผ่อน นะคะ
ค่ะ
นะคะ เรื่องใจก็คือสุขภาพใจเนี่ยเราเป็นคนที่มีความพึงพอใจในชีวิตหรือยัง
อืม
มีความสุข มีความพร้อมที่จะรักและเมตตา อะไรประมาณนี้
อืม
ถ้าเอาสูงกว่านั้นก็คือการพัฒนาจิตไปในเรื่องสมาธิ
อื
ปัญญา
มค่ะ
นะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ มีมลภาวะมากไหม เราดูแล เรามีเพื่อน เรามีสังคมที่ดีหรือยัง
อืมค่ะ
นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมารวมกันถึงจะสร้างสุขภาวะ คือภาวะที่ทำให้ร่างกาย มีสุข
และคุณหมอยังมีความเชื่อในเรื่องของการดื่มน้ำเนี่ยที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพด้วยนะคะ อยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะว่าตรงนี้เนี่ยช่วยอะไรได้บ้าง
น้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของชีวิตอันนี้ใครๆก็ทราบนะคะแล้วก็การดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะคะคนที่ดื่มน้ำน้อยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามีผิวพรรณไม่ชุ่มชื่นอาจจะมีกลิ่นปากแล้วก็มีปัญหาเรื่องขับถ่ายท้องผูกง่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ
การการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเนี่ยก็ช่วยให้ชีวิตดำเนินไปได้สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
อืมค่ะอุ๋ยเคยได้ยินมานะคะ ซึ่งอุ๋ยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงได้ยินมานะคะ ก็อยากจะได้ความชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้นะคะ เขาบอกกันว่าน้ำเนี่ยถ้าเราดื่มนะคะ รู้จักเลือกและรู้จักดื่มนะจะช่วยบำบัดและป้องกันโรคได้ ตรงนี้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ในการยอมรับของคนในโลกเนี่ยมีน้ำจากหลายๆแหล่งที่เชื่อกันว่าพิเศษกว่าน้ำที่อื่นๆ
ค่ะ
อย่างเช่นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ลูส
อืมตรงไหนคะ
ในเมืองลูสในฝรั่งเศส
รูท ค่ะ ค่ะ
ซัมซัมในเมกกะคือคือน้ำเนี่ยมีความเชื่อว่าดื่มแล้วสามารถบำบัดโรคบางอย่างหรือทำให้สุขภาพดีขึ้นได้นะคะ
อื ม ค่ะ
แหล่งหนึ่งที่เราเคยได้ยินก็คือน้ำจากเทือกเขาคอเคซัสซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไปศึกษาว่าแล้วมันพิเศษต่างกับคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของน้ำธรรมดาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีคนมาประดิษฐ์เครื่องซึ่งทำให้น้ำมีลักษณะทำนองนั้นขึ้นมาได้
อืม เดี๋ยวคงต้องย้อนไปนะคะว่าน้ำของที่แบบแหล่งที่มาจากเทือกเขาคอเคซัสเนี่ยที่เขาบอกว่าช่วยบำบัดโรคเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงคะแล้วมีความพิเศษยังไงคะ
อันนี้มันเหมือนตำนานเลยนะคะ
ค่ะ
อยากฟังไหมคะ
อยากฟังอยากฟังค่ะมันช่วยบำบัดโรคอะไรยังไงบ้าง
โอเค อ่าโอเคตอนนั้นเนี่ยมันมันเป็นเรื่องอ่าเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเชอร์โนบิลระเบิดแล้วก็คนที่ได้รับรังสีเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดมะเร็งเกิดอะไรหลายๆอย่างแต่มีหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้เขาคอเคซัสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนมีอัตราการป่วยที่น้อยต่ำกว่าอย่างอย่างมีนัยสำคัญนะคะแล้วก็ก็มีการศึกษาว่าแล้วทำไมที่ตรงนั้นซึ่งอยู่ใกล้แต่คนไม่เป็นอะไร
ค่ะ อืม
ก็พบว่ามีการใช้น้ำซึ่งมาจากภูเขา เขาก็สงสัยว่าอันนี้จะเป็นสาเหตุได้ไหมก็ไปเอาน้ำนั้นมาศึกษาคุณสมบัติ
อ
พบว่ามันก็แตกต่างจากน้ำที่ทั่วๆไปพบว่า
ืม
น้ำเหล่านี้มีการลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ต่ำแล้วก็มีคุณสมบัติโมเลกุล
อืม
ที่ไม่เหมือนปกติคือมุมของ ไฮโดรเจนสองตัวกับออกซิเจนเนี่ยมันจะกลางกว่าปกติจากหนึ่งร้อยสี่เป็นหนึ่งร้อยเก้าองศาทำให้
ค่ะ อืมคือต่างจากน้ำทั่วไป
ทำให้การจัดเรียงโมเลกุลทั้งหมดเนี่ยเป็นระเบียบมากกว่าธรรมดาคุณสมบัติโดยรวมจึงเปลี่ยนไปในทางที่ดีต่อสุขภาพ
คราวนี้คงต้องถามคุณหมอนะคะว่าที่บอกว่าน้ำที่มีคุณภาพที่ดีจากการจัดระเบียบของโมเลกุลที่เรียบร้อยเนี่ยดีต่อสุขภาพยังไงบ้าง
เมื่อเมื่อน้ำมีคุณสมบัติที่ต่างไปเนี่ยเขาบอกว่านะคะมันจะสามารถดูดซึมได้ดี
ค่ะ
ช่วยใช้คำว่าไฮเดรตคือให้ความชุ่มชื่นไปถึงระดับเซลล์ได้ดีกว่าน้ำทั่วๆไปคนที่อยู่ในแถบนั้นก็จะมีอายุยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะก็เชื่อว่าเป็นเป็นเป็นผลมาจากการดื่มน้ำพุภูเขานี่แหละ
ฟังอย่างนี้แล้วคุณอุ๋ยเริ่มให้ความสนใจทันทีเลยนะคะถึงความพิเศษมหัศจรรย์ของน้ำที่มาจากแหล่งน้ำพุภูเขาที่จะทำให้สุขภาพดีและอายุยืนอีกด้วยค่ะแต่เรื่องราวและข้อมูลเชิงลึกของน้ำชนิดนี้จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าเราไปหาคำตอบกับคุณอุ๋ยพร้อมๆกันค่ะ สนับสนุนโดย เครื่องปรับโมเลกุลน้ำเอ็มเร็ทโทร ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเร็ท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะที่บอกว่าน้ำพุจากภูเขาคอเคซัสเนี่ยเป็นน้ำที่เมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้สุขภาพดีเนี่ยทำไมถึงเป็นน้ำที่มีคุณภาพที่ดีอย่างนี้คะ
เพราะว่าน้ำน้ำพุจากภูเขาคอเคซัสเนี่ยมีโครงสร้างโมเลกุลที่ที่ดีพิเศษกว่าน้ำธรรมดาทั่วไปค่ะ
แล้วน้ำโครงสร้างที่ดีเนี่ยเป็นยังไงคะคุณหมอ
คือมีการจัดเรียงโมเลกุลที่ เป็นพิเศษกว่าน้ำธรรมดาเป็นระเบียบแล้วก็ทำให้คุณสมบัติในการดูดซึมเข้าไปสู่เซลล์เนี่ยได้เร็วได้ดีกว่าน้ำทั่วๆไปค่ะ
อืมอันนั้นหมายความว่าร่างกายเราสามารถนำไปใช้ได้ทันทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณหมอคะถามนิดนึงค่ะว่าคุณหมอมารู้จักน้ำปรับโมเลกุลนี้ได้ยังไงอะคะ
เอ่อดิฉันก็เป็นเป็นลูกค้า ของน้ำดื่มเอ็มเร็ทนี่เหมือนกับลูกค้าทั่วๆไปคือได้ฟัง คำโฆษณาแล้วมีความสนใจก็ลองซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้แล้วก็แล้วก็สังเกตด้วยตัวเองว่าน้ำชนิดนี้เนี่ยมันแตกต่าง ขึ้นไปจากน้ำน้ำปกติหรือไม่ค่ะ
ค่ะแล้วคุณหมอได้ได้ทดลองใช้แล้วเป็นยังไงอะคะ
โดยทั่วไปเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพนะคะแต่ว่าพอเอามาเอามาใช้เนี่ยก็พบว่าดื่มน้ำนี้แล้วรู้สึก สดชื่นรู้สึกว่านอนหลับเต็มอิ่มมีมีพลังชีวิตที่ดีขึ้นผิวพรรณก็ชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็
อืม
แล้วก็การขับถ่ายดีเพิ่มความชุ่มชื่นในระดับเซลล์ถ้าถ้าถ้าเป็นผู้หญิงที่เห็นได้ก็คือผิวพรรณจะชุ่มชื่นขึ้น
ค่ะ โอ้โหคุณหมอฟังอย่างนี้แล้วสนใจเลยนะคะสำหรับบอกว่าการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราอ่ะสดชื่นไม่แห้งกร้านด้วยตรงนี้เนี่ยมันช่วยได้ยังไงอะคะคุณหมอ
ก็สามารถคุณอุ๋ยสามารถทำได้ทั้งภายในภายนอกร่วมกันนะคะ
จริงเหรอคะ
คือการภายในก็คือเมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ไปทั่วร่างกายแล้วก็ไปออกฤทธิ์ที่ผิวของเราด้วย
อืม ไม่ให้ผิวแห้งใช่ไหมคะพออายุมากๆนะคะคุณผู้ชมผิวจะแห้งโอ้ฟังนี้สนใจมากเลยแล้วนอกจากนี้มีอะไรอะคะ
ค่ะผิวนุ่มชุ่มชื้น อ่า และขณะเดียวกันก็สามารถพกอย่างตัวตัวหมอเองก็พกเป็นขวดสเปรย์เล็กๆไว้ไว้ฉีดสเปรย์หน้านะคะคือคือไม่งั้นเราก็อาจจะพกเป็นน้ำแร่แพงๆจากเมืองนอกแล้วนี่เรามีเอ็มเร็ท
โอ้อันนั้นขวดหนึ่งหลายร้อยนะคะ
เราใช้เอ็มเร็ทเลยค่ะเอ็มเร็ทก็จะจะซึมเข้าไปได้ง่ายแล้วก็ช่วยให้รู้สึกว่าผิวพรรณนุ่มนวลดีขึ้นดีขึ้น
จากประสบการณ์ที่คุณหมอใช้ดื่มแล้วนะคะยังใช้ด้านอื่นๆอะไรอีกบ้างคะคุณหมอ
อยากให้คิดว่าอย่างนี้ค่ะน้ำก็คือน้ำแล้วก็ดีกว่าน้ำสะอาดธรรมดาเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ไม่มีข้อจำกัดนะคะใช้กับสัตว์เลี้ยง ให้ให้ให้สัตว์เลี้ยงดื่มเหมือนเรานะคะใช้กับต้นไม้ใช้
ค่ะ
แช่ดอกไม้ในแจกัน ดิฉันใช้แม้กระทั่งกับเครื่องปรินเตอร์ที่หัวอุดตันลองล้างดูให้มันกลับมาทำงานได้อีกครั้งนอกจากนี้แล้วหมอก็แนะนำคนใกล้ชิดแล้วก็ผู้สนใจให้ได้ลองใช้น้ำปรับโมเลกุลชนิดนี้เท่าที่มีโอกาสค่ะแล้วก็อื่นๆก็คือ
อุ้ย
เนื่องจากเป็นแพทย์เนี่ยก็ก็หลายๆครั้งที่มีโอกาสก็ได้ใช้กับ แนะนำให้คนไข้ อย่างเช่นคนไข้มะเร็งเนี่ยก็พบว่าเมื่อได้รับเคมีบำบัดเนี่ย โอกาสที่เม็ดเลือดขาวจะต่ำจนไม่สามารถรับเคมีบำบัดในครั้งต่อไปได้เนี่ยลดน้อยลงอย่างชัดเจน
ที่ช่วยได้ขนาดนี้นะคะอยากทราบนิดนึงค่ะว่าน้ำปรับโมเลกุลเนี่ยกับน้ำทั่วไปเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงคะถึงมีความมหัศจรรย์ในช่วยเรื่องการดูแลสุขภาพแบบนี้อะคะคุณหมอ
น้ำปรับโมเลกุลเนี่ย มีการ ปรับให้ให้ให้น้ำเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ต่ำประมาณ เจ็ดจุดแปด เฮิรตซ์เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะแล้วก็คุณสมบัติที่ต่างออกไปเนี่ย บังเอิญตัวดิฉันเองได้ได้เคยเห็นผลของการทดลอง
ค่ะ
ค่ะเขาใช้อาสาสมัครนะคะแล้วคนที่คนที่ไม่เคยใช้น้ำนี้มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ดื่มน้ำเอ็มเร็ทเนี่ยปริมาณ ห้าร้อยซีซี แล้วก็เจาะเลือดเปรียบเทียบตั้งแต่ก่อนดื่ม ยี่สิบ นาที สี่สิบ นาที หกสิบ นาที ผลที่เกิดขึ้นชัดเจนแล้วก็เราเห็นได้จากจาก Dark Field Microscope ก็คือเม็ดเลือดแดงของคนปกติ ซึ่งมักจะกอดกันเป็นก้อนเนี่ยหลังจากดื่มน้ำนี้ไปืเนี่ยก็จะเกิดการกระจายตัวเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแยกออกได้ชัดเจน
อ ม ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้อธิบายได้ว่าการไหลเวียนโลหิตเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายสะดวกและเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่ของตัวเองได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะหมอคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่ใช้อธิบายว่าทำไมจึงช่วยให้สุขภาพของคนดื่มดีขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ ทุกๆอย่างดีขึ้น อืมหมายถึงว่าเข้าไปสู่ในกระแสเลือดได้ทันที
ทำให้เลือดไหลเวียนได้ไปถึงจุดเพราะฉะนั้นการไหลเวียนของเลือดเนี่ยทำให้
ค่ะ
ของดีๆที่จะส่งไปถึงเซลล์ปลายทางก็ไปถึง
อ
รับของเสียกลับมาถ่ายออกก็ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ื ม อืมนี่คือ
ค่ะ
keyword เลยนะคะที่ทำให้สุขภาพโดยรวมเนี่ยดีขึ้นสำหรับผู้ที่ดื่มน้ำเอ็มเร็ทถูกต้องไหมคะ
ค่ะหมอคิดว่าอย่างนั้น
อย่างอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลเรื่องแบบ ส่วนมากเขาจะแบบเลือดข้นใช่ไหมคะคนที่เป็นคอเลสเตอรอลดังนั้นเนี่ยถ้าดื่มอย่างนี้ก็ทำให้เลือดแบบ หายความเข้มข้นได้หรือเปล่าอันนี้อุ๋ยถามในฐานะแบบ
คิดว่า น่าจะใช่แต่ต้องไม่ทั้งหมดนะคะ
อ่า
ทั้งหมดต้องเป็นเรื่องปัจจัยหลายอย่างตั้งแต่ปรับพฤติกรรมร่างกายเปลี่ยนอาหารแบบนี้ด้วยแต่ว่าน้ำมีส่วนช่วยไหมช่วยได้
อ๋อก็คือ ค่ะ อืมเหรอคะก็เป็นการดื่มน้ำเพื่อเสริมสุขภาพและเป็นการบำบัดด้วยไปในตัวเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะได้คุยกับคุณหมอนะคะนอกจากจะแง่คิดในการดูแลสุขภาพในการเพิ่มพลังชีวิตนะคะยังได้เคล็ดลับการดูแลสุขภาพด้วยน้ำปรับโมเลกุลนะคะวิเชื่อว่านะคะการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะน้ำเป็นส่วนสำคัญเลยค่ะเพราะน้ำเนี่ยประกอบอยู่ในร่างกายของเรา
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อร่างกายเนี่ยสามารถนำน้ำไปใช้ได้ ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะคะอุ๋ยเชื่อว่าสุขภาพของเราที่ดีเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เรานำเสนอไปนะคะก็เป็นการดูแลสุขภาพง่ายๆด้วยน้ำปรับโมเลกุลนะคะวันนี้นะคะอุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้กับตัวอุ๋ยเองด้วยและคุณผู้ชมทางบ้านด้วยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสนใจนะคะการดูแลสุขภาพง่ายๆนะคะเชิญรับสิทธิพิเศษนะคะการพิสูจน์น้ำปรับโมเลกุลนะคะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไรนะคะสามารถโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด ค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องปรับโมเลกุลน้ำเอ็มเร็ทโทร ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเร็ท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
นั่นก็เป็นเรื่องราวสุขภาพที่เรานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะเพียงแต่เรานำชีวิตของเราเนี่ยให้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม Double Tree by Hilton นะคะอยู่สุขุมวิทซอย ยี่สิบหก ค่ะก็แวะเวียนมากันได้นะคะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรานะคะเวลาคุณผู้ชมตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ